สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักและก็ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในห้องเรียนครูลูกหยีนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูลูกหยีมีนิทานมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่อง แต่ไม่ได้ให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้ให้ฟังอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าท้ายบทเรียนในวันนี้คุณครูลูกหยีมีคำถามและคำถามเนี่ยเป็นการบ้านด้วย ต้องตั้งใจฟังไหมคะ วันนี้ต้องตั้งใจฟังไหม ถูกต้องวันนี้ต้องตั้งใจฟังนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ คุณครูลูกหยีถามก่อน มีใครยังไม่ส่งการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วบ้าง ถ้ายังไม่ส่งนะคะ ให้นักเรียนรีบนำมาส่งคุณครูภายในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้มีการเก็บคะแนนเพื่อไปวัดผลประเมินผลกันในท้ายปีนะคะ พร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ปูกับงู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน ปูมีนิสัยซื่อตรง ไม่เคยทรยศหักหลังใคร แต่งูกลับมีนิสัยคดโกงและคิดไม่ซื่อกับปู ทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ แม้ปูจะพยายามตักเตือนอย่างไรก็ตาม แต่มันกลับไม่เคยฟังและไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเลย จนในที่สุด ปูหมดความอดทนที่จะปล่อยให้งูเอาเปรียบตนอีก มันจึงตัดสินใจใช้ก้ามอันใหญ่โตหนีบงูจนตาย ขณะที่งูกำลังจะสิ้นใจ ตัวของมันได้คลายออกมาเป็นเส้นตรง เจ้าปูจึงพูดขึ้นว่า
ถ้าเจ้ามีจิตใจที่ซื่อตรงเหมือนตัวที่นอนเหยียดยาวอยู่อย่างนี้ เจ้าก็คงไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้หรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้คดโกงย่อมไม่ตระหนักในความผิด แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความตายก็ตาม
นิทานเรื่องปูกับงูของครูลูกหยีก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ เมื่อกี้คุณครูลูกหยีบอกว่านิทานเรื่องปูกับงู คำว่าปูเนี่ยนักเรียนเห็นสระอะไรเอ่ย ปูกับงูเนี่ยเขามีสระอะไรอยู่ข้างล่างนะ สระอู ใช่แล้วค่ะ สระอู สระอูนะคะ เป็นสระเสียงยาว มักเขียนไว้ ใต้พยัญชนะนะคะ ใต้พยัญชนะหรือด้านล่างพยัญชนะนะคะ สระอู มีวิธีการเขียนโดยเริ่มจากหัวนะคะ เขียนหัวกลมๆนะคะ เขียนหัวกลมๆ ดูตามลูกศรนะคะ ที่คุณครูลูกหยีได้แทรกรูปไว้ให้ดูนะคะ เขียนหัวกลมๆ เมื่อเราได้หัวกลมๆแล้วเราก็ลากลงมา ลากลงมาแล้วก็ ขีดเป็นเส้นตรงไปทางขวามือนะคะ ขวามือ เมื่อไปทางขวามือขีดเล็กน้อยนะคะ ลูกไม่ต้องขีดยาวเป็นไม้บรรทัดนะคะ นิดเดียว นิดเดียวพอ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนนะคะ สระอูนะคะ มีวิธีการเขียนอยู่3ขั้นตอนคือ 1 เริ่มจากหัว ล่างลงมา ขีดไปด้านขวามือ ขีดขึ้นข้างบน สระอูนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตจะเหมือนอะไรคะลูก เหมือนบอใบไม้ขนาดยังไง ขนาดจิ๋ว บอใบไม้ตัวจิ๋ว บอใบไม้ตัวจิ๋วที่อยู่ที่ไหนคะลูก อยู่ด้านล่างของพยัญชนะนั่นเอง เราก็รู้จักสระอูและก็ตำแหน่งในการเขียนของสระอูแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านคำนะคะ โดยเริ่มจากหมายเลข1ค่ะ คำแรกนะคะ ปออูปู นออานา ปูนา คำที่สองค่ะ งออูงู มออามา งูมา คำที่สามนะคะ ปอลออาปา ทออูทู ปาทู คำที่สี่นะคะ คออูคู นออานา คูนา คำที่ห้านะคะ คำสุดท้ายแล้ว บออูบู ชออาชา บูชา ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนลองสะกดเองค่ะ เริ่มจากคำที่หนึ่งเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนของครูลูกหยีนะคะ ก็สะกดคำ ครบทั้ง5คำแล้ว เดี๋ยวคุณครูลูกหยีจะมีเขียนตามคำบอกนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกสะกดคำและฝึกเขียนมาเลยนะคะ การเรียนออนไลน์ของเราในวันนี้ก็ได้ดำเนิน การมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการตอบคำถามค่ะ แต่ในการตอบคำถามของครูลูกหยีนะคะ จะให้นักเรียนอัดคลิปในการตอบคำถามในครั้งนี้นะคะ โดยคำถามข้อที่ 1 ถามว่านิทานเรื่องปูกับงูให้ข้อคิดอะไร ข้อที่ 2 สระอูเขียนไว้ตำแหน่งใดของพยัญชนะ ข้อที่ 3 ถ้าเลือกได้นักเรียนอยากเป็นตัวละครใดในนิทาน ก็ให้นักเรียนนะคะอัดคลิปมาส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ภายในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเกิดใครส่งเกินอดของรางวัลไม่รู้นะคะสัปดาห์นี้ก็ขอจบการเรียนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ